สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะในคริปโต-โหรามายด์ช่องที่จะหาทุกข่าว ทุกกราฟ และทุกเรื่องมาตีแผ่ให้ทุกคนเข้าใจให้ได้ง่ายที่สุด วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญคริปโตสัญชาติไทย ที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ JAKAVERSE หรือว่า JK COIN นะคะ JAKAVERSE ถือเป็นอีกหนึ่งเหรียญจากสตาร์ทอัพเกมสัญชาติไทย ที่เรียกได้ว่าน่าจับตามองมากๆเลยทีเดียวนะคะ โดยบริษัทจากาคอร์ปอเรชั่นจำกัดนั้น สามารถใช้ในการแลกสินค้าของบริษัทและพันธมิตรได้อย่างหลากหลายและครอบคลุมในทุกๆ หมวดหมู่ของสินค้าเลยสำหรับเหรียญ JAKAVERSE หรือ JK COIN จะเป็นโทเค็นดิจิทัลอรรถประโยชน์ โดยอาศัยเทคโนโลยีบล็อกเชนและความสามารถของ Smart Contract หรือสัญญาอัจฉริยะ สามารถใช้ประโยชน์ได้โดยระบบ Proof of Stake Authority ข้อมูลจะอยู่บนระบบบล็อกเชน ซึ่งโปร่งใสตรวจสอบได้ และมีจุดแข็งที่แตกต่างจากโทเค็นอื่น ๆ ทั่วไป นั่นก็คือ การที่มีธุรกิจรองรับ และสามารถนำตัวเหรียญไปใช้ในแพลตฟอร์มต่างๆ ได้อย่างครอบคลุมในทุกๆ หมวดหมู่ ธุรกิจของบริษัทและพาร์ทเนอร์ไม่ว่าจะเป็นเกม อุปกรณ์ สุขภาพ ความงาม ค้าปลีก อาหาร หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยว ตาม white paper ของ JAKAVERSE ที่เขาได้ระบุไว้นั่นเองค่ะ JAKAVERSE คือโลกแห่งเกมเสมือนจริง ที่ได้เปิดให้ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก ได้มาพูดคุย เล่นเกม และแข่งขันเกมร่วมกันบนโลกเสมือน โดยที่จะเน้นไปที่การเล่นเกมทั่วไป การเล่นเกมสะสมรายการ รวมไปถึงการแข่งขันการเล่นเกมในทุกๆประเภท โดยผู้เล่นนั้นสามารถทำรายได้ได้จริงๆ ที่สามารถสร้างทั้งอาชีพ ธุรกิจให้กับผู้เล่นที่ชื่นชอบเกมได้เป็นอย่างดี โดยในแต่ละเกมนั้นก็สามารถเลือกได้ว่าจะเล่นแบบ Free to Play หรือ Play to Earn ก็ได้เช่นกันค่ะ ในปัจจุบันนั้น JK COIN หรือ JK Verse ได้มีการเปิดขายอยู่บน Hotbit Exchange PancakeSwap Arken Finance สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนี้ ไม่ได้เป็นการแนะนำให้ทุกคนมาลงทุนแต่อย่างใดนะคะ คลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สามารถกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ